เตรียมไปเลย เตรียมไปเลย โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งวันนี้ก็จะมารีวิวสายเดินแอคหนุกๆเพลินๆนะผมนะ สายลมนะนี่ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ปั่นปั่นหมุนหมุนอย่างนี้นะ เปิดปุ๊บไล่ปั๊บเนี่ย คือสายเนี่ยข้อดีของมันก็คือ เขาเรียกว่า ได้เปรียบตอนแบบพื้นที่แคบๆผมถ้าพื้นที่แคบๆนะ บอกเลยว่าได้เปรียบดีมากนะโคตรได้เปรียบ นะ เนี่ย ถ้ามุด Attack Speed เพื่อนสูงๆใช่ไหมก็แบบ เหินนะเหิน อันนี้ผมไม่ทำ Attack Speed ได้เท่าไหร่เอง Attack Attack อยู่ที่ ศูนย์จุดยี่สิบเก้า นะ พออย่างพอเราได้ชาร์จ เยอะๆแล้วปุ๊บเราก็กดดูดชาร์จไปปุ๊บมันก็ไปเรื่อยๆก่อนอ่าเห็นไหมมันจะปล่อยสิบสองลูกเลยนะมาคูณคือลม คือ ไอเนี้ยครับหนึ่งชาร์จจะปล่อยสามป่ะถ้าผมจำไม่ผิดดูดิ เนี่ยมันหลายลูกเลยนะคือเหมือน หนึ่งอันปล่อยออกสามสามอันก็คือเท่าไหร่ก็ไม่รู้น่าจะเยอะมากนะพอรวมกับชาร์จที่เราดูดเข้าไปด้วย skill barrage นะปล่อยออกมาครับว่ามันจะเยอะมากเลยทุกคน อ่าถ้าเราใส่รองเท้าใส่ฟ้านะครับไอ้ลมที่ออกมาเนี่ย มันจะดูดเขาเรียกว่าอะไรดูดธาตุที่พื้นเนี่ยเห็นไหม มันก็ปล่อยออกไปจะเป็นสายฟ้านะถ้าเราใส่รองเท้าไฟเป็นไงอ่าผมจะใส่เท้าไฟให้ดู นี่เท้าไฟนะมันจะปล่อยพื้นไฟเห็นไหมอ่ามันก็จะดูดไฟเข้าไปเห็นไหมไฟสวยกว่านะ สำหรับใครที่ชอบเล่นแบบสายไฟอย่างเงี้ยอ่าทันจิโร่เอ้ยไม่ใช่ มาโอ้โหแบบ ที่ไฟนะไฟนี้ก็สวยนะถ้ารู้ว่าเพื่อนอยากปล่อยธาตุอื่นผมไม่รู้ว่ามีรองเท้าน้ำแข็งหรือเปล่านะแต่ผมเอา skill น้ำแข็งมา อ่าปล่อยไปอย่างงี้อ่ะเราสามารถดูดเขาเรียกว่าดูดน้ำแข็งได้เหมือนกันนะเห็นไหม คือมันสามารถดูดอะไรสิ่งที่พื้นได้เห็นไหมเออเนี่ยมันติดหนาวสั่นด้วยนะ พอมอนติดหนาวสั่นก็จะแบบเดินหนืดๆเนี่ยอันนี้เป็นน้ำแข็งนะน้ำแข็งจะขาวๆหน่อย ขาวๆใสๆนะ ก็ไม่รู้ว่ามันสามารถผสมกันสามอย่างได้หรือเปล่าผมจะลองผสมเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินนิดหน่อยเอาออกปุ๊บเดินนี่ต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บปล่อยน้ำแข็งก็ดูดไปเนี่ยไม่ได้แล้วทุกคนนะ เออแล้วก็ใส่รองเท้าเนี่ยก็นี่ก็ใส่รองเท้าสายฟ้านะเห็นไหม ปล่อยมาปุ๊บเป็นไงก็เป็นไฟเหมือนเดิมครับ มันจะดูดไฟมาก่อนเลยนะก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะใครชอบเขาเรียกถ้าใครชอบอ่าเขาเรียกอารมณ์แบบ สายฟ้าครับก็ใส่รองเท้าสายฟ้านะเพราะว่ารองเท้าสายฟ้าเนี่ยมันได้ damage สายฟ้าหนึ่งถึงห้าสิบด้วยนะทุกคนดู แล้วก็เล่นเพลินนะปล่อยปุ๊บปุ๊บปล่อยฟ้าออกเนี่ย แล้วมอนที่โดนช็อกอะครับมันจะโดนเขาเรียกว่าโดนแรงยิ่งขึ้นด้วยสมมติว่าเอ้ยเพื่อนชอบแบบสีสันสวยๆใส่รองเท้าไฟนะเห็นไหมเนี่ย โอ้สวยอะ ก็สายนี้ได้เปรียบตรงที่แคบครับผมนะถ้าที่แบบไม่แคบก็คือแบบเบาไปเลยนะเนี่ย ว่า มันเป็นสายที่ค่อนข้างสวย รักสวยรักงามครับแนะนำสายนี้นะนี่สายไฟ นะ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราอยู่ที่หอกนะอันนี้ผมใส่หอกเวลสามสิบมั้งใช่ไหมเพราะว่ามันใส่รูนเข้าไปกลายเป็นเวลสามสิบอันนี้ตัวนี้จะแรงหอกนี้จะแรงแล้วทำไมมันถึงไม่ใส่โล่หรือใส่อะไรเลยเพราะว่าผมอัพโหนดตรงนี้ เห็นไหมถ้าเราไม่ถือ offhand ใช่ไหม ใช่ปะเราจะได้ more speed ครับผมผมว่ามือมือเดียวก็ดีนะแต่ว่าถามว่าแรงไหมไม่แรงมันแค่ได้ความเร็ววะผมนะ ได้แค่ความเร็วนะถ้าอยากแรงก็ต้องมีมีงบ อาจจะแบบจัดขาโก่งขาไก่แต่ที่ผมไม่มีงบขนาดนั้นไง อ่าเนี่ยเห็นไหม สายรักสวยรักงามว่าสายนี้ นี่ ทำไมมันสลับอาวุธให้ผม อ่ะผมลองอันนี้ดิ ว่าอาวุธเนี้ย ค่อนข้างที่จะเร็วกว่านะ เฮ้ย ที่มันเปลี่ยนใหม่ครับทุกคน บอกนะว่า ปุ๊บ ฟันนี้ครับผมเปลี่ยนได้ไหมอ่ะผมฟันนี้ต่อ เออเปลี่ยนได้นี่หว่านะตอนนี้มันจะเร็วกว่าเห็นไหมปีเป็น ศูนย์จุดยี่สาม เลย จริงก็เล่นอันนี้ได้ครับผมนะแต่ว่าอาวุธเนี่ย มันเป็นอาวุธแค่มีแค่ความเร็วเห็นไหมมีแต่ความเร็วเห็นไหม คือความเร็วมันเร็วมาก เร็วเน้นเร็ว นะเร็วเร็วมาก มานาเราก็จะหมดเร็วด้วยนะสังเกตดู แอะ มานาหมดเร็วมาก อุ้ย ไงแดงฉาน สวยนะ คือไอเนี้ยใส่ได้ไอเนี้ยไอตัวข้างหลังเนี่ยอันเนี้ย เรียกว่าใส่ได้แรกๆครับอันนี้เหมือนกับว่าใส่แล้วอินมันไม่พอครับทุกคนนะ เห็นไหมอินมันหายต้องไปอัพอินเพิ่ม เพราะหมอตรงเนี้ยมันมีบวกอินให้ด้วยครับอินน่าจะขาด มันก็เลยเปลี่ยนให้ผม ยิ่งฟันเร็วครับ มานายิ่งหมดเร็ว นี่ขนาดอัพลดการใช้มานาเนี่ยทุกคนดูเนี่ย อ่าไงสวยนะ โอเคทุกคนปาเดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิธีหาเงินดีกว่าครับผมท้ายคลิปนะ ผมจะลงคลิปวิดีโอไว้ดูนะ วิธีหาเงินก็คือไม่ยากครับ ขั้นตอนก็แค่เพื่อนเดินได้ถึงเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมเดินให้ถึงตรงเนี้ย แล้วก็ไปสู้กับบอสตรงนี้จะได้เขาเรียกว่าวิญญาณครับไอหินวิญญาณมันจะได้เวลสี่มาครับผมนะ เพื่อนๆฟาร์มมาเรื่อยก็จะได้เวลสี่เยอะมากก็มีมีเวลห้าตกครับเวลสี่กับเวลห้าเนี่ยขายได้ประมาณสี่สิบถึง ห้าสิบ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวครับผมนะ ผมก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูกันนะว่าตั้งแต่ตอนนี้ผมฟาร์มขึ้นมาเรื่อยมัน drop กี่เม็ดแล้วผมขายไปกี่คนโอเคป่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่มีเออเจาะรูสามนะครับเออเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถเอาได้ผมให้ฟรีครับเพราะว่ามันราคาไม่แพงอะ โอเคนะทุกคนไปละจบๆสวัสดีฮะ